เช็คศูนย์ทุกระยะ อุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบชุด
อุปกรณ์คู่มือ
มาปุ๊บผมรีวิวปั๊บเลยนะ รถบ้านแบบสภาพแบบนี้เลย ผมยังไม่ได้เก็บสีรายละเอียดเลยนะมาเนี่ยให้ดูเลยนะ
ค่ะ
รอย mark รอยอะไรอยู่ครบหมดเลยมะเบาะแบบเหมือนไม่ได้ใช้อะเนี่ยเบาะมันใหม่มากอ่ะนี่กุญแจสองดอกคู่มือ่นะครบหมดขึ้นมาเหมือนวัยรุ่นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช ท้ายตัด3ก้าน AMG
มัลติฟังก์ชันซ้ายขวา
Paddle Shift เนี่ยใช้ถนัดมือด้วยนะ ไม่ได้ว่าดูแบบเกะกะอะไรเลยพี่ตั้มใจเย็นนะฮะพี่ตั้มให้ตั้งตัวก่อน
เวลาเหยียบอะตอบสนองดีมากเหยียบเท่าไหร่ไปตามนั้นเลยนะผ่อนหมื่นกลางๆตายแล้วเนี่ยใครดูอยู่เนี่ยมาแล้ว
ใช่ก็ คันนี้น่าใช้ <laughs>
BENZ GLA 250 AMG DYNAMIC W156 2018.19 นะครับ
ค่ะ 18
ก่อนที่จะไปดูอะไรเราไปดูก่อนนะครับผมนะดูอะไรดีนะอย่างเช่นรถคันนี้เช็คศูนย์ทุกระยะ
ใช่ค่ะ ใช่
นะอุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบชุดวิ่งอยู่ประมาณแสนนิดหน่อยมาปุ๊บผมรีวิวปั๊บเลยนะดูดิรถบ้านแบบสภาพแบบนี้เลย
อุปกรณ์คู่มือ ใช่ค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่น facelift มาแล้วนะไฟ LED High Performance Daylight นะกระจังหน้าเขาจะทำแบบหล่อๆแบบนี้เนาะ
ครับ ด้านหน้ามาพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับผมนะไปดูโครงสร้างกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะโอ้ โหตัวนี้
โอ้โหใสๆเลยไหมไม่มีขยับเลยรถนี่สีเดิมทั้งคันนะผมยังไม่ได้เก็บสีรายละเอียดเลยนะมาเนี่ยให้ดูเลยนะรอย
ค่ะ
mark รอยอะไรอยู่ครบหมดเลยมะมาด้านนี้ไม่ขยับเลย
สมบูรณ์มากนะพี่ตั้มคันนี้สวยจริงนะคะ
แม่ถูกต้อง เครื่องยังไงครับนี้
เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ4สูบ 2.0 ลิตรเทอร์โบด้วย 211 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่
ครับ
350 นิวตันเมตรนะคะ
แม็ก19นะครับยางปี
ค่ะ
2023แล้วนะครับ
แล้วก็เป็นล้อสีดำด้วย multi-spoke โหสวยมากจริงกุญแจ
มา
keyless go ค่ะก็
เห็นไหมนี่ครับแน่โอ้โหสวยงาม
ใช่วันนี้มาดูสัมผัสรถแล้วหนูชอบคันนี้มากเลย
โอ้โหเบาะแบบเหมือนไม่ได้ใช้อะเนี่ยเบาะมันใหม่มากอ่ะโอ้โหดึงไม่ออกด้วยแน่นมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดูครับสวยงาม
GLA เนี่ย G มันบ่งบอกถึงตัว SUV ใช่ไหมตัว
ครับ
A เนี่ยก็เป็นคันเริ่มต้นแต่เป็นคันเริ่มต้นที่ไม่เล็กค่ะคันนี้ข้างบนน่ะมันดูโปร่งโล่งเพราะว่าเขาจะเป็นหลังคา
ครับ
panoramic sunroof แบบใหญ่อะสองบานติดกันแบบนี้ค่ะ
โอเค
เบาะเขาจะได้เป็นเบาะผสมนะด้านข้างๆก็จะเป็นเหมือนเบาะหนังแบบ Artico ด้านตรงกลางที่นั่งอยู่เนี่ยจะเป็น Dinamica Microfiber มีแอร์ตอนหลังให้แล้วก็ถังน้ำมันอันนี้จุได้50 ลิตรท่อคู่ค่ะเสริมหล่อมาด้วยปลายโครเมียมด้วยนะมีระบบ Hands Free Access ให้เนาะค่ะ
ครับข้างหลังจะเขียนไว้ว่า GLA 250 นะครับ
ค่ะ
ท้ายโอเคซ้ายขวา
ที่เราบอกโอเคโอเคเนี่ยหมายถึงว่าท้ายเดิมๆถูกไหมพี่ตั้มนี่รถสวยท้ายเดิม
ใช่ใช่ถูกต้อง อุปกรณ์อะไรเครื่องมืออยู่ครบนะครับผม
ข้อดีของรถสไตล์ SUV มันคือแบบนี้พี่ตั้มนะ
ครับ
ก็เขาสามารถแบบคือทะลุถึงกันได้อย่างเงี้ยกว้างแต่ถ้าเป็นพวกรถซีดานมันเปิดไม่ค่อยได้ได้แค่บางรุ่นนั่นแหละ
ครับผม ผมบอกให้ผ่อนเพียงหมื่นกลางๆนะ
โอ้โหใครหารุ่นนี้
ผ่อนเพียงหมื่นกลางๆใครหาอยู่
ใช่คือ
นะโทรมาเลยครับนะรับรองว่าท่านได้แน่นอนอย่าช้าคันนี้อยู่ไม่นาน
ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์ให้มีไฟเบรกดวงที่3นะคะบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขามีแบบประดับตกแต่งมาเล็กน้อยเล็กน้อย
นะ ด้านในก็แต่ง Kevlar นิดหน่อยตรงช่องแอร์แล้วก็ด้านกระจกนะครับมาดูฝั่งนี้ซิเป็นไง
ใช่
สวยงามดังกรอบเลยนะก๊อบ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  สวยงามเห็นไหมครับ แผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะครับเนี่ยจะบ่งบอกถึงรถปีอะไรโมเดลปีอะไรอยู่ด้านนี้นี่กุญแจสองดอกคู่มือ่นะครบหมดรถเช็คศูนย์ทุกระยะ
ใช สวยงามมาก
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่กับ GLA 250 AMG Dynamic แล้วนะขึ้นมาเหมือนวัยรุ่นเลยอะรถมันกระทัดรัดนะ
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนค่ะ เราเป็นวัยรุ่นอยู่ค่ะนี่ขับคันนี้ยิ่งได้ความวัยรุ่น
เป็นวัยรุ่นเหรอโอ้เนี่ย พอขึ้นมาดูดิโอ้โหแบบ
พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบสปอร์ตนะ ท้ายตัด 3 ก้าน AMG
Multifunction ซ้ายขวานะครับผม
ค่ะ paddle shift เนี่ยคือเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้แล้วเราจะให้ไปแบบนี้เลย
น่าใช่ เพราะจริงๆมันจะเล็กๆครับ
แล้วใช้ถนัดมือด้วยนะไม่ได้ว่าดูแบบเกะกะอะไรเลยนะจอเรือนไมล์เนี่ยเป็นเข็มอยู่นะ2วง
ถูกต้อง
ตรงกลางเป็นหน้าจอ MID แบบสีแผงข้างประตูเนี่ยก็จะเป็นตัวปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะมี
ครับครับ
memory อีก 3ตำแหน่งใช่ไหมคะพี่ตั้มตัวหน้าจอขนาด
ใช่ถูกต้อง
8 นิ้วนี่ควบคุมกันที่นี่button ตัวนี้ช่องแอร์เขาเรียก Jet Buy คล้ายๆกับตัว
เออ
iPhone เครื่องเสียงนะคะก็จะมีแบบ shortcut ให้นะเลือกตัวปุ่มเลือก
ครับ
favorite โทรเข้าโทรออกรับสาย คือใช้งานง่ายที่สำคัญคือด้านบนเป็น panoramic sunroof อย่างใหญ่นะอย่างที่บอก 2บานต่อกัน
มีซันรูฟ เหมือนเดิม แผ่นเบลอเลย
แล้วก็เปิดด้วยระบบไฟฟ้าแอร์จะเป็นแบบ dual zone นะคะ2โซนอิสระแค่ซ้ายขวา
เดี๋ยวจะลอง test สักหน่อย
เลือกของหมวดกันนะคะ ก็จะมีเหมือนกันค่ะ comfort สักครู่ค่ะ
เนี่ยคือมันง่ายนะผมทดเนี่ยผม
อันนี้คือ individual นะพี่ตั้มใจเย็นนะคะอ้าว <laughs> ถึงกับแป๊บนึงค่ะนี่มัน eco อยู่ค่ะพี่ตั้ม
โอ้โห
เอาอีกแล้วนะคะพี่ตั้มให้ตั้งตัวก่อน ปิดทะลุก่อนแป๊บนึง
เอามา
ลืมไปค่ะ ลืมไปว่าเราจะขับเร็วหน่อย
เนี่ยสมมติเราจะทดนะเราก็นี่ได้เลย
อือหือ
นะทดเกียร์เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเริ่มขึ้นขับมันมากอ่ะอัตราการเร่งเวลาเหยียบอ่ะตอบสนองดีมากบอกได้เลยว่าเพียงพอในการขับขี่แบบบนถนนประเทศเราแน่นอน
200 มันน้อยกว่านี้ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญผ่อนหมื่นกลางๆ
คันนี้น่าใช้
ตายแล้วเนี่ยใครดูอยู่เนี่ยมาเร็วมาดูบรรยากาศถอยหลัง
ถอยหลัง
บรรยากาศ
ต้องมีบรรยากาศด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่รถบ้านพลอยขวัญนะคะอยู่แถวเส้นพันนกพุทธมณฑลก็
ถอยหลัง ครับผมดีบรรยากาศ มันเลือกได้เดียว
มันเลือกได้ค่ะพี่มันต้องเลือกที่ตรงนี้หนูบอกแล้วใช้ control นะ
หมุนสิหมุนสิ
ตัวนี้ไม่ touch screen นะคะ
นะเนี่ยก็จะมีมุมแต่มุมเมื่อกี้ดีง่ายกว่าเยอะเลย
ค่ะ ใช่ดูง่ายกว่าเยอะค่ะ
นะ Benz GLA 250 AMG Dynamic W156 2018.19 นะครับค่าตัวออกห้างนะ
ค่ะ 18
2,390,000 บาทวันนี้อยู่ที่รถบ้านพลอยขวัญนะครับ
ค่ะ
ขายเพียง 919,000บาท
โอ้โฮ
นะพร้อมนะครับรถเช็คศูนย์ทุกระยะคู่มือกุญแจสำรองครบชุดนะครับถ้าท่านมีบัตรเครดิตใช้นะครับ
ราคานี้สุดคุ้ม นี่
ไม่ว่าจะเป็น Visa Master Eon Easy Buy ผ่อนบ้านผ่อนรถเหมือนกันครับเกิน 12 รอบบินสามารถมาเช็คสิทธิ์กับตั้มได้โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวถ้าได้สิทธิ์ท่านขับรถกลับบ้านทันทีให้ไปอีกกับโปรโมชั่นนะครับลูกค้าที่เป็นสลีปนะครับเอาสลีปมาแลกคูปองกับน้ำมันกับตั้มได้
แล้วก็ราคา ค่ะ
1,000 บาทและทิ้งท้ายใครที่วันเกิดไม่ได้ของขวัญอะไรนะครับมาหาตั้มได้ในวันเกิดเดือนนั้นๆนะเรามีของขวัญให้คุณด้วย
ค่ะ ติดต่อเข้ามานะคะที่เบอร์ 0994082222 หรือติดต่อพี่ตั้มได้โดยตรงค่ะ
ครับผม
ใช่
0911202384 รถทุกคันเรามีใบเซอร์ให้ทุกคันนะครับ
ดูรถของเราได้อีกนะคะ ทั้งหมดมี 300 กว่าคันเลยที่ www.rotbanploikwan.com